โอเคเปิดแล้วนะ
เอาเริ่มเลยครับ
ยังยังไม่นั่งที่เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พัฒนาสิบห้าและสิบแปด
มายัง
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะหัง ภันเต ติสรเนนะสหอัฏฐสีลานิยาจามิ ทุติยัมปิอะหัง ภันเต ติสรเนนะสหอัฏฐสีลานิยาจามิตติยัมปิอะหัง ภันเต ติสรเนนะสหอัฏฐสีลานิยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิติตัง ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว
อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌปมาทฐานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนะมาราคันธวิเลปนะธารณมันดนาวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนะมาราคันธวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สา
อิมานิ
อัฏฐ
อัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจ อัฏฐสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตาสมาสีรังวิโสทะเย ต่อไปอาราธนาพระปริต อาวิปติ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะทุก
ขะ
วินาสายะปริตังภูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะ
พยะ
พยา วินาพยาวินาสายะ ปริตังภูตมังคลังวิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะ
โลคะ
โลคา
โลคะ
โลคะวินาสายะปริตังภูตมังคลัง
ต่อไปจะได้สวดเจริญพระพุทธมนต์สาธยายคุณแห่งพระพุทธคุณแห่งพระธรรมและคุณพระสงฆ์เพื่อเป็นสัพพะสิริมงคล เนื่องในว่าดิถีวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมอัชรา
เฮ้ย
อ้อมค่ะ
คุณโยม
อ้อม
คุณโยมอ้อมรัตติการ โชติรัตน์
มนเทียนทอง
จำสลับหมดแล้ว
จำสลับหมดเลย
จำสลับหมดแล้วเนี่ย คุณโยมอ้อมแล้วกันชื่อคุณกัน เพื่อเป็นสัพพะสิริมงคลแก่คุณโยมอ้อมและพร้อมทั้งครอบครัว เพื่อป้องกันพยันตรายโรคภัยไข้เจ็บตามที่เกิดขึ้นในพระพุทธกาลที่ได้มีกล่าวไว้ในพระสูตรต่างๆขอทุกท่านจงตั้งใจสดับรับฟังสืบไป หริตวานเมตังสเมตาภทันตังอวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารุเปคิริสิขรตเต จันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหาเนเคหะวัทุม หิเขเต ภูมาจายันโตเทวาชรธรวิสเมงยักขากันทัพนาคารติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมพทันตังธัมมสวนการโรอายัมพทันตัง ธัมมสวนการโร อายัมพทัน ตัง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคาฉามิธัมมังสรณังคาฉามิสังฆังสรณังคาฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาฉามิตติยัม ปิพุทธังสรณังคาฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาฉามิ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมโอตมธรรมาสสวาคาตาเสวเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิโสทสีละทิติโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนังตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปาทวังนะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนุสาพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชะวัง อเสวนาจะภารานังบันติตานันจะเสวนาบูชาจะบูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพจะกตบุญญาตาอาทสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสาจันจะเสปัญจะวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตังจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปาทานังโปตทาราสสัง กโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมมัจจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจัสัญญโมอาปมาโทธรรมเมโสเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตาการเรนะธรรมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวจสตาสมนานันจะทัสนังการเรนะธรรมัสสากาจาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพามจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสาธิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังโพธาสโลกธรรมเมหิจิตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังโพธาสโลกธรรมเมหิจิตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานาสาพาธรรมปาราชิตัง สัพพะทโสติงคาชันติตันเตสังมังคารมุตตมันติยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวาทิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาจคา สักกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวาทิโหนตุยัมโพธเสโทปริวันนยิงสุจิงสมาธิมานันตริกันสมาสมาธินาเตนะสโมนเวชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหนตุเยโบคาราอาทัสตังปัสสาทาจาตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิธัมปิสังเค รัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวาติโหนตุเยโสปโยตามนัสสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปาติปาตาอมตังวิกายอาราตามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวาติโหนตุขีนางบุรานังนวัตนาติสัมภวังวิราตติตายติเกภวสมิงเตขีนปีชาอวิรุณหิชันดานิพันติทีลา ยถายัมปฏิโพอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจ นะสุวาทิโหนตุกาลณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกโอโชจะสุโอโชจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานิสันตุสโก จะสุภโรจะอาปกิโจจะสันละหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโคจะอาปะคาโพกุเรสุอนันุคิโทนะจะกุทังสมาจเรกินติเยนะวินโย ปะเรอุปวัเทยโยมสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสาเพ สัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาติคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุปทุรังทิฏฐาวาเยจะอธิฐาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวานสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรานิโกเพทนาติมันเยตกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาจมัญญาสาทุขมิเชยะมาตายถานิยังบุตังอายุสาเอกป เอกปุตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุ มานะสัมภาวะเย อปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตมิโท เอตังสติงอธิเถยยพัมมเมตังวิหารังอิธมาหุติทิง จานุปคัมมสีรวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุขาปเสยยังบุนเรติติ อาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุนนานาภีสารภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตังนิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอาติโลเกสีลคุโนสัจจังโสเจยะนุทยาเตนะสาเจนะกาหามิสาจกิริยมนุตตรังอาวาชิตวานธรรมพรังสริตวาโบภเกชิเนสาชพรมวาสายสาจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหสาเจ กเตไมหังมหาปาชริโตสิขีวาเจสิโสรสการิสานิอุตกังปาตวาน ยะถาสีขีสาเจนะเมสโมนาติเอสาเมสาชปารมีติโพชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปาสาติโพชังคาจตถาปเรสมาทุเปกโพชังคาสาเตเตสาปทาสินามุนินางสัมมทาคาตาภาวิตาพหุริกตาสังวัตันติอภิญญายานิพานายจะโพธิญาณเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสาพทานเอกาสมิงสมเยนาโทโมคาลานันจกาสปังคิลาเนตุกิเตทิสวะโพชังเคสาสเตสยุเตจตังอภินันทิตวาโรคามุนจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสาพทานเอกทาธรรมราชาปิเครันเยนาภิปีริโตจุนทัตเถเลนะตันเยวปนาเปตวานนาสาธรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสาพทานปหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวะปาตานุปาทิตัมมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเต โหตุสัพพะทาสากาตวาโพธรัตนังโอสถังโอตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปาทวาสัพเพทุขาโวปัสเมตุเตสากาตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปริลาหูปัสมานังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปาทวาสัพเพพยาโวปัสเมตุเตสากาตวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปาทวาสัพเพทุขา สัพเพโรคาโวปัสเมตุเต นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรนังพุทธสมานาทิตาสมาโสที ภวันตุเตนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ เอเตนะสัจเจนะ นัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ
โหนตุเตชยมังคลัง
ยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนัง สังฆสมานาติตาสมาโสธีภวันตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาตติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคาริอาตปุริสโบคาราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติพาหุงสหาสมปินิมินตสาวุทันตังครีเมกรังอุทิตโคตาจเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมปิโยชิตสัพพราติงโกรัมปนาลาวกมาขมถาทยาขังขันติสุตันมวิธินาจิตวามุนินโต ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวันคิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิโอขีตาขาธรรมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมาระวันตังอิทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิกาตวานกาทมุทารังอิวคาปินิยาจินจายตุตวัจนัง ชนะกายมาเชสังเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารังนิสาจังวิหายมติสาจักวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันจพุทธังวิพุทังมหิทิโปเตระเทระพุชเกนะตมาปยันโตอิทุปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารา นิทุคาหาทีติพุจเคนะสุทธาตหาทังพรัมมังวิสุทธิชุติมิชิปกาพิธานังญาณังทะเทมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอาทคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันติหิตวานะเนกวิวิธานนิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย ทุกขปาตาจนิทุขาพยปาตาจนิพยาโสกปาตาจนิโสกาโหตุสาเพ ปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตานสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางโบเรตวาปารมีสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครัง
ปากผลมังคลาอย่าลืม
ชยันโตโพธิยาโมเรสากยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังคะเรอปราทิจบัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสาปโพธานังอาคาปาโตปโมทติสุนัขขตังสุมังครังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิงทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินัง